ฮัลโหล มาตามคำสัญญาแล้วนะคะ ก็จะมาไลฟ์ก่อนนอนวันนี้นะคะ เราจะมาไลฟ์กันทุกวันนะ อ๋อ วันนี้ต้องมาต่อกับเสื้อตัวเดิมเนี่ยแหละ แต่ว่ายังไม่เสร็จเลย ก็คือเมื่อวานวาดหัวเสร็จแล้วเหลือตรงเสื้อตรงนี้นะ เสื้อตรงนี้ก็จะทำเป็นเหมือนแบบเป็นเสื้อหนังค่ะ เสื้อหนังแบบของเสื้อหนังกะโหลกอะ ของตัวกะโหลกตัวเนี้ย เรามาต่อกันเลยไหม ต่อกันเลยนะคะ ก็คือ เดี๋ยวนะ เราแต่งตรงนี้ก่อน แต่งตรงขอบขอบตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันจะมีรอยสีขาวๆ ที่แบบในร่องยีนมันไม่เข้าอ่ะ เออ ตรงนี้ เสร็จละ อันนี้เราก็จะล่างแบบตรงคอเสื้อตรงนี้นะคะมา แล้วก็จะมีช่วงกระดุมตรงนี้ อ่า ช่วงหมุด หมุด ช่วงหมุดตรงนี้นะ อืม แล้วก็จะเอาพู่กันมาเขียนขอบก่อนนะคะ ตอนแรกเราจะนำไปด้วยปากกาเพ้นผ้าก่อน ดูทิศทางมันก่อน แล้วก็เอาพู่กันเบอร์สองเนี่ยนะคะ ก็มาทับเป็นเส้น อันนี้มันจะบังคับทิศทางได้ แล้วก็ทำให้มันปลายแหลมๆยังไงก็ได้ มันจะพลิ้วกว่าค่ะ พลิ้วกว่าปากกาเพ้นผ้านะ ตัวพู่กันเนี่ย เราจะกดให้มันใหญ่ก็ได้ หรือจะทำให้มันปลายเล็กๆก็ได้ค่ะ อันนี้มัน control ได้ มันไม่เหมือนปากกาอย่างนี้ไง ถ้าอย่างเงี้ยมันก็คือมันเป็นเส้นทื่อๆไปเลย แล้วมันไม่เข้าร่องยีนด้วยนะ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนสีมันจะข้นไปนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะผสมสีให้มันจางๆ ถ้าสีมันข้นแล้วมันจะเขียนเส้นไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ต้องเช็คด้วยว่าอย่าเหลวเกินไปด้วยนะ อ่ะ อันนี้เราผสมมาเรียบร้อยแล้ว ผสมใส่ฝาเลย นะคะ ก็มาเขียนเส้นตรงคอ ตรงนี้ จริงๆเราใช้ปากกาเพ้นผ้านำมาก่อนแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ขีด นี่นะคะ เส้นมันจะดูพลิ้วขึ้นนะคะ หรือใครจะเขียนปากกาเพ้นผ้าอย่างเดียวก็ได้ แต่ว่าเราก็เส้นมันทื่อไปอ่ะ ก็ต้องมาซ้ำด้วยพู่กันนั่นแหละ เหมือนเป็นเรานำร่องไปก่อน นำเส้นไปก่อนว่ามันไปทิศทางไหน แล้วเราค่อยเอาพู่กันเนี่ยมาซ้ำอีกทีก็ได้ค่ะ นี่นะ นะคะ แล้วก็ เราก็จะดูช่วงไหนที่มันเป็นเส้นๆ <laughs> ขอ ขอเล็งนิดนึงเพราะว่า เราก็ยังงงทิศทางอยู่ อ่ะ เก็บมาอย่างนี้เลยนะคะ อืม เนี่ย ถ้าเป็นพู่กันเนี่ยปลายมันจะแหลมได้ ผิวกว่า ผิวกว่า ปากกาเขียนผ้า ตรงนี้มันจะเป็นเส้นใหญ่ๆนะ เราก็ทำตามไปเลย ตรงนี้ พู่กันมันทำให้มัน ระบายเป็นเส้นใหญ่เส้นเล็กยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะคอนโทรลข้อมือ เนี่ย ถ้าบริเวณกว้างๆนี่ถ้ามัวจะเอาแบบปากกาเพ้นผ้ามาระบายนี่มันก็เราว่ามันช้า ก็เป็นพู่กันเบอร์เล็กๆดีกว่า เวลาเราทำให้มันเส้นใหญ่แล้วก็กดน้ำหนักเข้าไป เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น บริเวณที่เป็นทาสีดำใหญ่ๆ ก็เล็งดูนะคะ เอาให้มันเหมือนตามแบบเลย ประมาณนี้ สีก็ แอบข้นนิดนึงก็จะเขียนไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะคะ สังเกตว่าเส้นตรงนี้ตรงขอบเสื้อมันจะใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็ทำใหญ่เขาหน่อย ส่วนเส้นตรงอื่นก็จะเล็กๆ เสื้อหนังนี่ก็จะมีแบบ เนี่ยค่ะ เราทำเป็นแบบแผนตรงเนี้ย โทนเอาสีเทา สีไฮไลท์อ่อนๆเนี่ย สีเทา ไอ้สีเทาฟ้าๆ มาไฮไลท์แค่นี้ก็จะเป็นภาพสามมิติขึ้นมาละ ขีดมาเลยนะ เวลาเราเพ้นนี่เราก็พยายามจะขีดให้มันความเร็วนิดนึง ถ้ามันยิ่งเร็ว เส้นมันจะตรง แต่ถ้าเราลังเลแบบ อุ้ย มันจะตรงไม่ตรง เราจิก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 อย่างเงี้ย มันก็จะ ขยุกขยิกอะ เส้นมันจะขยุกขยิกนะคะ ถ้าลากก็ลากแบบมั่นใจมาเลย เนี่ยอย่างนี้ ก็ลากอย่างนี้มาเลย แต่ว่าก็เข้าใจนะว่าใครแบบว่าเพิ่งเพ้นใหม่ๆเงี้ยเขาก็ยังแบบว่าทำช้าๆอยู่หยิกๆอยู่ใช่ไหมก็แนะนำให้ เพ้น เร่งความเร็วนิดนึงเส้นมันจะตรงขึ้น ผิดช่างมันเดี๋ยวค่อยเอาพู่กันไอ้ค่อยเอา cotton bud เอามาลบเอา แต่เงี้ยมันทำให้เส้นมัน เส้นมันนิ่งขึ้นเห็นไหม ขอระบายสีดำทับนิดนึงนะคะ ตรงไหนมีสีดำแล้วก็เก็บให้มันเหมือนแบบ เราเก็บตรงช่วงที่มันเป็นสีดำแล้วก็เป็นเส้นสีดำๆไปก่อนแล้ว เส้นสีดำไปก่อนต่อมาก็จะมาเก็บเส้นสีขาวที่มันเป็นเหมือนเป็นแสง สว่างๆนี่นะคะมันก็เสร็จละ แต่ตอนนี้คือเราเก็บเส้นสีดำก่อน เก็บเส้นสีดำให้เหมือนแบบ ใช้พู่กันดีกว่านะปลายมันแหลมดี มันได้ความพลิ้วด้วยค่ะ นี่ ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็จะมีเส้นอยู่ตรงข้างๆตรงนี้ ลองดูนะคะทุกคนก็คือขีด ไวๆขึ้นนิดนึง ให้มันจะตรงเห็นไหมตรงขึ้นมาอย่างนี้เลย แต่ก่อนอาจารย์สอนเราให้มันกั้นหายใจด้วยนะแต่กั้นไม่ต้องเยอะนะกั้นเบาๆแล้วขีดมันจะตรง เออเราก็ว่ามันตรงจริงนะก็เลย ใช้สูตรนี้มาตลอด ทุกคนไปลองดู อะไรไม่ตรงละ <laughs> เพราะเมื่อกี้มันไอ ถ้าเราลบทันนะคะเอา cotton bud อะชุบน้ำมาลบทัน ถ้ามันแห้งไปแล้วก็คือเราค่อยมาแก้กันอีกที ถ้าลบทันก็ลบนะถ้าไม่ทันเราก็มาแก้ อันนี้ก็ยังพอพอได้อยู่นะคะ มันก็จะไล่สีแบบ smooth smooth อย่างเงี้ย ไปทำตรงอื่นดีกว่า ตรงนี้ก็เส้นใหญ่นะคะทำเส้นใหญ่เหมือนกัน มันจะเป็นเส้นของรอยเสื้อค่ะ ถ้าเส้นที่ขีดตรงนี้ก็คือไม่ไม่ข้นเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่เหลวเกินไป ถ้าเหลวเกินไปมันจะแตกเป็นแบบ เหมือนมันซึมน้ำอ่ะ อันนั้นก็คือมันเหลวเกิน แต่ถ้าข้นเกินมันก็จะเขียนเส้นลำบาก เพราะมันฝืด ก็ต้องเอาความเข้มข้นที่กำลังพอดี ที่ค่อนไปทางเหลวนิดนึงก็ได้ เหลวนิดนึง มันถึงจะขีดดี อืม แล้วก็มาเก็บตามเส้นของปากกาเพ้นผ้าที่เราขีดไปตอนแรกนะคะ แล้วปากกาเพ้นผ้าที่ขีดเนี่ยมันก็จะเส้นไม่ตรงด้วยเพราะอะไรรู้ไหม มัน มันเป็นปากกาหัวสั้นๆอย่างนี้ อย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เส้นไม่ตรง แต่ว่าถ้าเป็นพู่กันเนี่ยเห็นไหมปลายมันยาว เราสามารถลากนำทางไปอย่างนี้ไปก่อนได้ แล้วมันก็จะตรงกว่าค่ะ นี่เป็นสาเหตุเพราะว่าพู่กันเบอร์เล็กเนี่ยมันก็จะเขียนเส้นได้ตรงกว่า นี่อย่างนี้เห็นไหมก็ทำไปเรื่อยๆนี่ก็จะหมดเวลา สิบห้า นาทีของเราวันนี้แล้วนะคะ อืม วันนี้เพลียก็เลยแบบว่า energy ไม่ค่อยมีนิดหน่อย ทำอะไรมาหลายอย่างเกินวันนี้ ตรงนี้เอาไงดี อ่ะ ไม่เป็นไรก็ก็ปล่อยไปอย่างนี้แหละ แล้วก็ขีดเส้นเอาก็เราก็จะได้เส้นตามแบบขอบเสื้อแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็จะเอาสีฟ้าๆอ่อนๆเนี่ยก็มาทำไฮไลท์ตามเสื้อว่ามีแสงตกกระทบตรงไหนบ้าง แค่นี้ก็เสร็จแล้วอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือมันจะหมดเวลาของเราแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็มาไลฟ์แค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ